สวัสดีค่ะซานเองค่ะ วันนี้พี่ซานจะมาเล่น Samsung Gear VR with Controller เลิศเลิศเลิศ เขาบอกว่าสมจริงมาก เกียร์ก็บังคับได้จริงๆไอคนนี้คือมันทดลองก่อนที่ซานจะเล่น
เป็นไร เป็นไร
พ่อมึงดิเฮ้ย ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
มันจะแค่ไหนวะ การแม่ง acting
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ขอเกมน่ารักน่ารักได้ไหม
เซตจอยแป๊บนึงเราจะ reorient จอยนะฮะนี่เดี๋ยวเรา orient ก่อน orient ทุกคนเห็นกันไหมครับเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
เวลาเราอ่านหน้าจอเนี่ย sumsung เนี่ยเขาจะมีปุ่มแถมมาให้อยู่แล้วเกมที่เราจะมาเล่นตรงนี้จะให้ซานเลือกซ้ายกลางขวาเลือก
กลาง
เอาอุ้ยกลางๆคือเกมที่ฉันเล่นไปเมื่อกี้
ไป
อ่ะซานใส่
โอ้โห
โอ้ยเห็นอะไรเนี่ยเห็นอะไร
ไม่มี เฮ้ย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 
เห็นอะไรเนี่ยเห็นอะไร
โอเค
เห็นหมีไดโนเสาร์
เดี๋ยวเห็นหมี
โอ้ยมีคนตายแล้วอ่ะ
ยังโอเคซาน
ไม่เอาอ่ะ
ซานเอามือมานี่ปรับโฟกัสตรงนี้
ยังผมเองผม
ซานเวลากดปุ่มมากดแค่นิ้วชี้ตรงนี้อ่ะนิ้วชี้เห็นนิ้วชี้ไหมอ่ะกดตรงนี้เพื่อเดิน
เดิน
อ่าน tutorial ยัง
เดินยัง
อ่านก่อนอ่านก่อน
ไม่มันซูมอยู่
ซูมอะไร
นี่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยตู้เสื้อผ้าลึกลับมากเอาออกมาให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อมันไม่ได้ซูมซานมันเดินไปติดกำแพง
เข้าใจละใจไม่ดี
เอาลงพิมพ์มาเป็น background ไม่มีทาง
ก้มทำไม
ชินจ้าชินจ้า
ทำไม่สำเร็จนะทาน
อุ้ยมันไม่ค่อยชัดเอ้ยผีเดินเอ้ยผีเดินมาแต่ไม่เป็นไร
ซานกอดปีเตอร์ไว้นะไม่ต้องเดินมา
กลับที่เดิม
รอบแล้ว
ที่เดิม
เฮ้ย
กอดจนแมงสาบจะแตกแล้ว
แสดงว่ามันล็อกไว้เป็นทางออกเราต้องหากุญแจ
จำประตูนี้ไว้นะแล้วไปหยิบกุญแจ
ตอนหลังเราเจออะไรไหมเนี่ย
เสียงมาเสียงมาอย่าไปใกล้เสียงอย่าไปใกล้เสียง
เราถอยยังไงดีอะเราต้องหันหลังอะ
หันหลังดิ
หันหลังเลยก้มหน้าหันหลังก้มหน้า
ปลอดภัย
อย่ามองอย่ามอง
ข้างตรงนี้มีอะไร
เดี๋ยวมันมาป่ะ
เฮ้ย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  ตู้ ดู อุ้ย นี่ประตูล็อกอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
มีเสียงอะ
เขาบอกให้ hold the door กดค้างมาทัน
Hold the door
เธอต้องกดค้างว่ะ
กดค้างอะเนี่ยวงกลมอ่ะ
เนี่ยต้องไปเอากุญแจมาเปิดประตูนี้เปล่า
แสดงว่ามีคนกำลังจะมาช่วยซานละ
แต่เขาเข้ามาไม่ได้
มันอยู่ตอนไหน
ดูท่า เอ้ยรอดเว้ย
เฮ้ยหลบได้ว่ะ
เออ จริงๆควรจะเอาไอ้ปีเตอร์มาตั้งแต่แรกแล้ว
เทคก่อนปีเตอร์
เออ
หลับตาอยู่ ทำไงดีอะ
โดนจิกโดน
อ๋อคือถ้าเราปิดตาปุ๊บมันก็จะถือว่าเราไม่แพ้ถูกป่ะ
ใช่
พี่หันหลบ
อ๋อนี่เธอหันหลบ
มันยืนอยู่ข้างหน้า
พี่หัน
หนีหันหนี
หันหนีแล้ววิ่งไปดิ
นี่กดเดินกดเดิน ปิดตาไม่ช่วย เปิดเสียงเอฟเฟกต์ประกอบ
เฮ้ยเปิดประตูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอีกประตูนึงอ่ะที่มาห้องฮะ
ไปแล้ว
เฮ้ยนะ
ไม่ได้
มองเพดานนี่
ซานจำไปโทรศัพท์ได้ป่ะ
เออ
ไปกลับไปหาโทรศัพท์ไหม
ไปแล้วนะ
เป็นเสียงมาก
เสียงมาก
มานะมึงไอ้
รุนแรงไม่เกิน
เริ่มหัวร้อน
โอ้ ขนลุก
ตึ๊ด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 
โคตรดุเลย
เขาถึง stage ที่คุณหยิบแล้วนะฮะ
ยิ้มยิ้ม
หรือเอ้ยบนโต๊ะนี้มีอะไรบอก พี่คิมเอาไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปไหน
ไปเลยไปห้องอื่นมันไม่มีอะไรก็ต้องไปห้องอื่น
เหมือนจะต้องขึ้นบันไดว่ะ แต่ขึ้นไปนี่เจอแน่ๆเจอแน่ๆ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
อะไรลงมา
ทำยังไงก็ได้ก็หลบหน้าไป มันกดหลับตาได้ด้วยเหรอ
เราหลับ
เสียงจะตายเพราะเสียงซานกรี๊ดนี่แหละ
เหยียบไปหน่อยได้ไหม
เหงื่อท่วมเลยโอ้โห แกชนะได้ไงวะกะ
ยังเล่นไม่ผ่านเลยฉัน
อ้าว
ออกประตูครั้งแรกก็โยนทิ้งเลยมันสมจริงเกิน
เจเล่นได้ไกลสุดแล้วแหละ
เมื่อกี้ที่เราเจอใช่ไหมเราก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมาค่ะลงข้างล่างเลยคิดว่าห้องข้างบนไม่มีอะไรนะใช่ไหมแล้วห้องข้างล่างก็กลับไปไอ้ที่หน้าจอคอมหน้าจอที่ปีศาจ อย่างเงี้ยอยู่อ่ะแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นจะมีกุญแจเลยเก็บได้เลข6กับเลข12ประตูเปิดไม่ได้ทำยังไงแต่ไม่เอาแล้วอะน้องๆมาเล่นน้องๆเล่นแล้วก็มาเฉลยด้วยว่ากุญแจมันอยู่ห้องไหน
เออ
คือฉันคิดว่าแบบไม่ได้ไอการทำสำเร็จแล้วแสดงว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เออ
สรุปมันยังไม่ได้เล่นเพราะฉะนั้นใครเล่นแล้วมีคำตอบกรุณาช่วยคอมเมนต์หน่อยอยากรู้จริงๆว่ากุญแจมันอยู่ที่ไหนก็ขอบคุณนะคะ Samsung VR with Controller
ทนด้วยนะ
ทนทนเพราะว่าเบี่ยงไป3รอบแล้วมันก็ยังอยู่แต่มือถือพี่คิมก็ทนเหมือนกัน
ทนดิเพราะมันเป็น sumsung
เน่
เดี๋ยวนะแต่อีเนี่ยเหี่ยวเลยเนี่ย บีบ
บีบซะแบบ
บอกเคล็ดลับเวลามีอะไรมาอยู่กับเราด้วยแล้วเราได้บีบอ่ะ
เออ
เราจะไม่ไประบายอารมณ์กับทางอื่น พอมีแมงสาบปุ๊บก็ทำให้ความกลัวเราลดลงก็ขอบคุณ sumsung นะคะตามตรงนี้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 พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ